ความเชื่อเหนือวิญญาณ หลวงปู่สวงมาให้เห็นจากตาเนื้อ แม้หลวงปู่สวงจากไป 21 ปีแล้ว หลวงปู่ นอนหลับอยู่ในโลงแก้วณวัดไพรพัฒนา แต่ญาณบารมีของหลวงปู่ แผ่ไพศาลไปช่วยลูกศิษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากลำบาก และทรมานจากสังขาร หลวงปู่ ไปช่วยทั่วทุกสารทิศ นับได้ว่า ทุกสถานที่บนโลกใบนี้ หลวงปู่ ไม่เคยหยุดช่วยลูกหลาน จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านไป 21 ปีแล้ว ที่หลวงปู่สวงท่านได้ละสังขารจากผู้เราไป แต่หลวงปู่ ก็ไม่เคยทอดทิ้งบรรดาลูกศิษย์เลย ดูได้จากผู้ที่ติดตามช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ที่ได้มาบอกเล่าถึงเรื่องราวว่าแต่ละท่าน ได้ขอหลวงปู่ แล้วหลวงปู่สวงให้ความช่วยเหลือแทบทุกคน จะต่างกันอยู่ที่ว่า ใครจะได้ช้าหรือว่าเร็ว นั่นก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา และความศรัทธาของแต่ละท่าน ที่มีไม่เท่ากัน หลวงปู่สวง ไม่เคยเลือกที่จะช่วยเหลือ ไม่ว่าจะยากดีมีจน หรือว่าจะอยู่ที่ไหน หากลูกศิษย์คนนั้นเดือดร้อน แล้วขอให้หลวงปู่ช่วย หลวงปู่ไม่เคยที่จะละทิ้ง หรือว่าเพิกเฉย เรามาฟังเรื่องราวอภินิหารที่คุณถุง เจอหลวงปู่เป็นๆด้วยตาเนื้อกันอีกครั้ง วันนั้นถุงเจอยังไงนะที่เจอปู่
ก็เจอท่านเดินท่านไม่ได้เดินนะท่านมายืนอยู่ตรงกระท่อมที่ผมขายของเลยอะครับ
ตรงนี้ขายของมีกระท่อมด้วยเหรอ
ใช่ครับผมมีกระท่อมก็มีไอ้กระท่อมเก่าผมอะครับกระท่อมเก่าผมขายอยู่ที่กระท่อมเมื่อก่อนที่แรกผมขายอยู่ที่กระท่อมแล้วคราวนี้เขาก็ทาง สหกรณ์ให้ผมย้ายเข้าไปขายข้างในสหกรณ์ผมก็เข้าไปขายข้างในสหกรณ์
อืม อืม
พอย้ายเข้าไปขายข้างในได้ ประมาณ 2-3 เดือนได้มั้งครับผมแล้วก็นั่นน่ะ พอวันที่ 12 สิงหานะหลวงปู่เขาก็เดินมาหาผมที่เนี่ยที่มายืนที่ตรงกระท่อมท่านไม่ได้เดินท่านยืนอยู่ตรงนั้นเลย
เหรอ
ครับ
แล้วเรารู้จักเห็นรูปของหลวงปู่อยู่ก่อนแล้วรู้ว่าใช่ใช่ไหมหรือไง
เหมือนกับรูปตอนที่ท่านอยู่ในรถนะครับผมเปิดดูใน ที่รถปิกอัพที่ว่าท่านเขียนยักษ์เขียนไอ้นั่นให้ครับ
อ๋อเขียนกระ
ที่ท่านเขียนไอ้นั่นแล้วส่งใช่เขียนกระดาษแล้วส่งให้นั่นน่ะหน้าตาท่านอย่างนั้นเลยฮะอย่างนั้นเลย
ดาษ อ่า อืม อืม
หน้าตาท่านเป็นอย่างนั้นเลย
เออแล้วท่านมายืนมองได้ยังไง
ท่านมายืนมองท่านมายืนเฉยๆท่านมายืนเฉยๆแล้วผมก็บอกว่าคนบ้าที่ไหนที่แรกผมก็ไม่ได้นั่นไม่คิดว่าเป็นหลวงปู่หรอก ผมก็ว่าเอ๊ะคนบ้าที่ไหนนะผมก็นั่นใจทีแรกใจผมคิดเฉยๆพอคิดปุ๊บท่านก็เลย
อืม
เอาเท้าเหยียบตรงขอบกระท่อมผมอะตรง
อืม
ที่ผมขายของเก่าอะแล้วท่านก็ขึ้นไปนั่งครับท่านขึ้นไปนั่งแล้วก็ไปนั่งท่าขัดสมาธิอะ
อืม อืม
แล้วผมก็บอกเอ้ยอย่างนี้คงไม่ใช่หรอกไม่ใช่หลวงปู่แน่ยังไงก็ไม่ใช่
บอกเพราะนั่งขัดสมาธิใช่ไหมถึงไม่ใช่หลวงปู่
ใช่พอผมบอกไม่ใช่ท่านก็เลยยกขาขึ้นมายกขาขวาขึ้นมาแล้วท่านก็ยกมือขึ้นมาทำแบบในเหรียญรูปในเหรียญเลยอะครับ
อืมนั่งชันเข่า
ครับนั่งชันเข่าแล้วก็นั่น สักพักหนึ่งท่านก็เอามือนั่นลงพอท่านยกเนี่ยมือซ้ายขึ้นมาอีกรอบเนี่ยกลายเป็นถุงไอ้น้ำตาลสดอะครับ ยืดออกมาเป็นถุงน้ำตาลสดอะแล้วท่านก็เอามือขวาขึ้นมาท่านก็ยังถืออยู่นะมือนี้ท่านก็ยังถืออยู่มือซ้ายท่านก็ยังถือถุงน้ำตาลสดอยู่
อืม อืม
แล้วแกท่านก็ยกมือขวาขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านมือขวาท่านขึ้นมาปุ๊บ ถุงมันก็ยืดออกมากลายเป็นถุงไอ้ก๊อบแก๊บเบอร์14อ่ะ
อะไรอะไรยืดนะ
ถุงแบบถุงใส่ของเราเนี่ย
อืมอืม
นะถุงใส่ของเราเนี่ยและในนั้นนะมันมีข้าวเหนียวอยู่4ก้อน ในถุงก๊อบแก๊บมือขวาท่านอ่ะมันมีข้าวเหนียวอยู่4ก้อนนะครับ
อืม
มีข้าวเหนียวอยู่4ก้อนแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็มองท่านเฉยๆที่แรกตอนที่ผมเจอท่านที่แรกที่ท่านมานั่งท่าขัดสมาธิอ่ะ
อืม
ผมจะเดินมาใกล้ๆท่านอยู่แล้วผมเดินเข้ามา ประมาณสักก็ไกลอยู่ประมาณสัก 8-9 เมตรได้มั้งใกล้ๆกันเลยอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย
อืม
พอผมเดินเข้ามาปุ๊บเหมือนกับท่านจะจางหายอ่ะเหมือนกับค่อยๆลางเงี้ยผมก็เลยต้องถอยหลังออกผมก็เลยถอยหลังออกถอยหลังออกไปยืนมองท่านเฉยๆผมไปยืนมองท่านเฉยๆแล้วทีนี้พอสักพักหนึ่งผมก็เรียกแฟนมาดู
อืม
ผมก็เรียกแฟนมาดูแฟนเขาก็มาดูมายืนดู แฟนก็บอกใช่ใช่ใช่ แล้วบอกใช่ใช่คนบ้านะ
อืม ฮะ
ผมก็พูดอย่างเงี้ยผมจะบอกหลวงปู่ผมก็พูดไม่ได้ผมก็บอกว่าคนบ้าคนบ้าอย่างเดียวเลย
อืม เหรอ
ครับ ผมจะบอกว่าเป็นหลวงปู่ให้หลวงปู่ผมพูดไม่ได้อ่ะ
อืม เหรออ๋อปากพูด
ก็พูดคำว่าหลวงปู่ไม่ได้อ่ะใช่ครับ
อ๋อปากเราไป ปากเราไปเอง
ใช่ครับปากไปเองอะครับ
เออ โอ้
ปากไปเองอะครับ
อืม
แต่ผมก็ดูจนท่านนั่นนะจนท่านลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นแล้วก็ไปอยู่ใต้แคร่ผมอ่ะ
อืม อืม
จนท่านเข้าไปลงไปนอนอยู่ใต้แคร่ผมอ่ะผมก็เห็นหัวท่านหันหัวออกมาข้างนอกผมมองตรงร่องๆอะนะ
อืม
ผมก็ว่าท่านหันหัวมาข้างนอกแต่แฟนบอกว่าท่านหันหัวไปข้างใน
อืม
แฟนก็พูดอย่างเงี้ย
อืม
สักพักหนึ่งแฟนก็บอกไม่เชื่อหรอกว่าท่านหันหัวไปข้างนอก แฟนก็เลยเดินมาข้างรั้วนะครับรั้วประตูอ่ะ
อืม
แล้วก็มายืนมองแล้วแฟนก็เดินไปบอกผมว่าท่านหันหัวมาข้างในไม่ได้หันหัวไปข้างนอก
อืม
แฟนก็พูดอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วพอดีผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยตอนนั้นผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เลย ออกมาท่านก็ยังไม่ลุกนะแฟนผมขับมอเตอร์ไซค์ออกมาก่อนมอเตอร์ไซค์
อืม
แฟนออกมา แล้วแฟนก็บอกท่านยังไม่ลุกเลยอ่ะ แฟนก็พูดอย่างเงี้ยผมก็เลย
อืม
ขับออกมาแล้วมาจอดตรงหน้ากระท่อมผมอะไรตรงหน้าที่ขายของกระท่อมผมอ่ะ
อืม
แล้วผมก็บอกว่าใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้นะผมก็ยกมือสาธุหลวงปู่ผมขอชมบารมีหลวงปู่หน่อย
อืม
ผมก็ไปก้มดูใต้กระท่อมที่ท่านลงไปนอนแต่ไม่มีท่านแต่มีข้าวเหนียววางอยู่4
อืม
ก้อนถุงก๊อบแก๊ปนั่นนะวางอยู่
อืม
ครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าท่านให้
แล้วเราได้หยิบข้าวเหนียวมาไหม
ไม่ได้ยิงไงครับพอกลางคืนผมก็ฝันว่าผมได้เหรียญหลวงปู่นั่งท่าขัดสมาธิผมกลับไปบ้านวันนั้นอ่ะวันที่ผมขายของเสร็จ แล้วผมก็มาขายที่ร้านผมอยู่ที่ขายไอ้พวกไอ้เนี่ยนะครับขายของชำนะครับ
อืม
ตอนจน6 โมงเย็นแล้วนะครับผมเก็บร้านมา4 โมงเย็น
อืม
จนผมเข้ามาที่ร้านจน6 โมงเย็นแล้ว6 โมงเย็นผม ได้ยินเสียงคนแก่บอกให้แล้วไม่เอาพูดแค่เนี้ย
เนอะ
ใช่บอกว่าให้แล้วไม่เอา
อืม
ผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เอารถมอเตอร์ไซค์แฟนเอาขับออกมาเพื่อที่จะมาดูข้าวเหนียวว่ายังอยู่ไหม
อืม
ออกมาไม่มีข้าวเหนียวแล้วอะครับ
ตอนที่ได้ยินเสียงว่าให้แล้วไม่เอาอะเราขับมอเตอร์ไซค์อยู่เหรอหรือว่าไง
ไม่ได้ขับครับผมนั่งขายของอยู่ที่ร้าน
อ๋อแล้วได้ยินเสียงแว่วมา
ใช่ได้ยินเสียงมาหน้าร้านไม่ได้ยินเสียงมายืนหน้าร้านแล้วบอกให้แล้วไม่เอานะ
อืม
ผมก็เอะใจมองหาคนเสียงคนแก่ๆหน่อยเอ้าไม่เห็นมีใครนี่นาผมก็เอะใจว่าข้าวเหนียวหรือเปล่าผมก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์เอารถมอเตอร์ไซค์แฟนวิ่งออกมาดูข้าวเหนียว
อืม อืม
มาดูข้าวเหนียวแต่ผมไม่เจอข้าวเหนียวแล้ว ข้าวเหนียวไม่มี ผมก็เลยมานั่งคิดว่าทำไมมันหมายความว่าอะไรหลวงปู่พูดอย่างนี้มันไม่ให้หลวงปู่หรือเปล่าหมายความว่าอะไรผมก็นั่งคิดเลยแล้วพอตอนคืนนั้นนะผมก็ไปนอน
อืม
แล้วผมฝันว่าผมได้มาวัดไพรพัฒนาแล้วผมก็ได้เหรียญหลวงปู่นั่งขัดสมาธิเนี่ย
อืม อืม
2 เหรียญผมได้เหรียญหนึ่งแล้วก็ใครไม่รู้ได้2 เหรียญแต่ผมยังไม่คิดว่าแฟนผมได้นะผมก็ว่าใครไม่รู้ได้2 เหรียญเออ ทำไมหลวงพ่อให้ใครนะ2 เหรียญแล้วผมมาได้แค่เหรียญเดียวพอถึงไปถึงวัด
ใน ในฝันนี่ในฝันเหรอหรือไง
ในฝันนะครับในฝัน
เออเออเออ
แล้วก่อนจะมาตั้งหลายวันนะตั้งนานมากเลยอ่ะจนถึงวันที่8 7ที่8อ่ะผมก็เล่าให้คนนู้นฟังให้คนนี้ฟังเล่าให้คนที่อำเภอเล่าให้คนที่นั่นในหมู่บ้านฟังแล้วก็เล่าให้คนที่ไอ้ที่เกษตรจังหวัดฟัง แล้วพอมาจริงๆพอมาถึงวันผมมาหาหลวงปู่ผมก็ได้อย่างนั้นจริงๆอะครับ
เหรอ
ใช่ครับผมก็ได้อย่างนั้นจริงๆ
อืมมา
ผมก็ได้มาเหรียญเดียวทีแรกหลวงพ่อพุธท่านโยนมาใส่มือผม
อืม
มันด้านหน้าตัวมันเล็กข้างล่างอ่ะมันปั๊มอยู่ข้างล่างอ่ะผมก็ไม่ได้มองไม่ชัดผมก็เลยพลิกด้านหลังพอพลิกด้านหลังผมก็อุ้ย16 ปี โอ้ยเหมือนกับที่ฝันเลยผมก็อุ้ยแต่ท่านก็ไม่ตกใจนะแต่วันที่ผมไปหาหลวงพ่อพุธวันนั้นอ่ะเหมือนก็ไม่ใช่หลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธอะครับผมไปครั้งแรกอ่ะ
อืม อ๋อ เออ
ผมไปครั้งแรกอ่ะผมไปกราบท่านกราบหลวงพ่อพุธ
อืม
ท่านก็คุยกับผมดีนะผมเอาซองไปถวายท่านท่านก็คุยท่านก็พูดท่านก็นั่นแต่ไปรอบสองเนี่ยไปรอบที่ผมไปอีกรอบนึงเนี่ยรอบที่ผมไปได้เหรียญเนี่ย
อืม อืม
ผมไปเหมือนก็ไม่ใช่หลวงพ่อพุธอะครับ
ทำไมอ่ะ
ผมไปพูดไปคุยอะไรท่านก็ไม่พูดไม่คุยท่านก้มหน้าอย่างเดียวครับท่านก้มหน้าแล้วก็ไปหยิบข้าวโพดมาสองฝักมันแกะข้าวโพดเคี้ยวงับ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 
อืม
3 โมงเย็นแล้วอ่ะ3 โมง 4 โมงเย็นประมาณเนี้ยครับ แล้วผมก็มาคิดว่าโอ้ย ผมลืมให้คุณอริชัยฟังว่า
อืม
ตอนที่ผมไปหาหลวงพ่อพุธรอบที่ว่าท่านให้เหรียญเนี่ย ผมไปนั่งรอหลวงพ่อพุธอีกประมาณ เกือบชั่วโมงครับ
นั่นเราก็หน้ากุฏิเหรอ
ใช่ครับผมถึงว่าทำไมถึงหลงอาจจะเป็นไปได้ว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่ถึงทำให้ไปนู่นไปนี่ถ้าไปก็จะไม่เจอหลวงพ่อไงก็ทำให้หลงไปนู่นไปนี่
อืม
พอไปผมก็ไปนั่งรอจนแฟนบอกว่ากลับเถอะกลับเถอะมันเย็นมากแล้วเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวกลับบ้านนั่นดึกผมไปนั่งรอหลวงพ่อพุธอีกพอผมจะเดินออกมาจาก
อืม
ไอ้ศาลาท่านพอผมเดินออกมาจากไอ้ศาลาท่านปุ๊บผมก็มาดูที่รถหลวงพ่อพุธขับรถตู้เข้ามาพอดีเลยผมก็เลยเข้าไปกราบแล้วก็เงินไปถวายท่านพอถวายท่านเสร็จท่านก็เดินเข้าไปหยิบเหรียญมาให้ผม ท่านไปหยิบเหรียญในห้องมาเลยนะ
อืม
ท่านไปหยิบเหรียญในห้องมาหยิบถุงมาแล้วก็มี
อืม
คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะอีกหลายคนอยู่ครับแต่ก็มีเหรียญอยู่แค่3 เหรียญผมได้เหรียญหนึ่งแล้วก็แฟนได้2 เหรียญ
มันก็เป็นสิ่งที่แปลกที่คุณถุงฝันว่าหลวงพ่อพุธให้เหรียญที่มีทั้งหมด3เหรียญตัวเองได้1เหรียญ แต่อีก2เหรียญไม่รู้ว่าให้ใคร แต่ที่จริงแล้ว คนที่ได้ก็คือแฟนของคุณถุงนั่นเอง
แย่จริงแย่จริงตอนนี้
ใช่
ร้านผมต้องปิดเลยอ่ะร้านผมต้องปิดแล้วแฟนกับลูกเพิ่งได้ทำงานได้เพิ่งเปิดวันที่1เนี่ย
เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่มีมากมายแต่ขณะนี้เหตุการณ์แพร่กระจายของโควิดทำให้ทุกอย่างฝืดเคืองไปหมด ได้แต่ขอปู่เพื่อขอปาฏิหาริย์จากปู่เท่านั้น อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ